อาจารย์ บ่พูดพร่ำทำเพลงเลยอาจารย์ป้อมเรา สาธุสาธุเที่ยงเด้อเอ้าอาจารย์ป้อมเริ่มแล้ว
มาโปรดให้มาพายเด้อคิวให้เที่ยง
คิวให้เที่ยงเด้อ
อืม บอกเอากงกงเลยแหละ
มาแล้ว
เอาค่ารถเกี่ยวนะอาจารย์
นิมนต์ลงมา
ขอค่ารถเกี่ยวเนี่ย
แม่นๆเด้ อ
นะ
เอาแค่ค่ารถเกี่ยวเนาะ
เออ
ร้อยคูณร้อย
เออ
กิโลสิบบาทโอ้ยตายอีกแล้ว
สามตัว
อืม คุณน้อย
ค่ารถเกี่ยวติ ค่ารถเกี่ยว ค่ารถเกี่ยว ท่องไว้ค่ารถเกี่ยว
อืม อืม คุณน้อย นิมนต์มาโปรดมาพายแน่
ลงมือครับ
อืม มาเด้อ นิมนต์มานิมนต์มา
อืม
อืม
เออมามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะ
มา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 โปรดมาผายมาเยอะมาเยอะ
มามามาเออ
เอาแล้วเอาเอา
เ
มาแล้ว
เอา
ออมาเด้อมาเด้อ
มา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 แห้งๆมามาลง
อุ้ยแรงมากโอ้วันนี้แรงจริงครับวันนี้
เ
มาเลย
แรงมากแรงจริง
ออ
ลงมาเลยลงมาเลย
อืมอืม
อืม
โปรดมาผายลงมา
อืม
อยู่ให้เที่ยงเด้อ
คิวเที่ยงคิวเที่ยงลงมา
มากงกงเลยแหละปังปังเลย สิบบ้านทรายหาบ้านลือ
ครับ
มาเด้อว่าจะไหนกับว่ามาตัวเนาะ
อืม มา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  มาบอกสองตัวสามตัวเด้อ
ลูกเต้าลูกหลานมาบอกมาเบิงอืมสองโตสามโตก็บอกมา มาโปรดมาพายแหน่ อืม
มือนะครับสังเกตที่มือนะครับมือขึ้นมาแล้วเด้อ
อืม ขึ้นมาแล้ว
อืม ว่าจะไหนหมดลงมาแล้วว่าจะไหน
เดี๋ยวมันให้ชัดเจน
ร้อนสัตว์บ่
มันให้ชัดเจน เดี๋ยวให้ชัดเจนเลยวันนี้
เอาเบิ่งมือเบิ่งมือ
มามาครับมาแล้ว
อืม
ฟอนแล้วฟอนแล้วครับ ดูไปเด้อยายเด้อ
อืม
ดูไปเด้อค่ารถเกี่ยวมาแล้วครับเด้อ
เออ
ค่ารถเกี่ยวมาแล้ว
ดูมือดูมือ
เกี่ยวมาแล้ว
ยายเบิ่งมือเพิ่นเด้อยายเด้อ
ค่ารถเกี่ยวมาแล้วเด้อ
เบิ่งมือเบิ่งมือเพิ่นเอ้า
มา
เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆเพิ่นพอดแล้วว่าซั่นนี่หือ
เออเบิ่งคัก คักอืม
อืม อันใดเนาะอาจารย์
เออ
ตัวใดตัวใดเอาคิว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 ้
อาจารย์เอ ย
คิวคิวเที่ยงเที่ยงเด้อ
เพียงเด้อ
อืม
อืม
หนึ
หนึ่ง่
ง
หนึ่งไหม
อืม
หนึ่งไหมหรืออะไร
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งไหมพี่
หนึ่ง
หนึ่งไหมยายหนึ่งไหม
หนึ่งไหมยาย
หนึ่งหนึ่งอืม
หนึ่งด้วยครับเด้อ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอย่างน้อนี่เนาะ
แม่น
หือ หนึ่งอย่างน้อ
เจ็ด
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 เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเนาะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งเจ็ด
อืมหนึ่งเจ็ด
อืม หนึ่งเจ็ดเลย
เออ ได้อาจารย์ หนึ่งเจ็ดอย่างน้อ
ห้า
เออเบิ่งคักๆเบิ่งชัดๆนี่ยังนี่เลขยังนี่
ชัดๆด้วย หนึ่งเจ็ดเนาะ
จ้ะหนึ่งเจ็ด
สามตัว ตัวที่สาม
สองแล้ว
เอาแม่นๆเด้ออาจารย์เด้อสิได้ค่าเกี่ยวข้าวเด้
แม่นเด้อเอาแม่นเด
อ้
ออาจารย์เอ้ย
สิได้ค่าเกี่ยวข้าวเด้
นั่งก็ได้ ปวดเอว
อืม รถเกี่ยวก็มารอแล้วพุ่น
เออ
อืม
อะไรยายอะไรยาย
หืม
สามบอก
สามบ่ สามหรือแปด
สามหรือแปด
สามแปด
แปด
แปดบอกรวมกันบอกเอาไปรวมกันบอก
แปดที่น่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดหรือหรือจังใด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เอาไปรวมแล้ว
โอ
แปด
เอ้ย
โอ้ยหนึ่งเจ็ดแปด
้
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
แปดแปดตัวนี้เป็นแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปดอาจารย์
อาจารย์เออ
หนึ่งเจ็ดแปดครับ
จ้า
อืม
อืม หนึ่งเจ็ดแปด
ยังอีกเนาะนี่เนาะเท่านี้ มันบ่คักบ่คิวบ่
อ๋อเนาะ
อืม
อืม
เขาล่ำเขาลือเบิ่งเบิด
อืม
หัวไหนก็ถือหัวไหนก็ถือของคือเนาะ
อืม
ศูนย์บ่
ศูนย์
ศูนย์
อืมหา
ห้า
ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
สองตัวเลขล่าง
ตัว
เอาสักคักอาจารย์
เอาให้แม่นแม่นเด้ออาจารย์เด้อเอาให้คักๆเด้อ
เอ้า
ห้องละห้องละ
ให้ละเออ
ห้องไห้แล้ว อาจารย์ ปูหอยหอยไห้แล้วอาจารย์ อืม
อืม
อิหยังอะ
ศูนย์
อิหยังอ่ะ
ศูนย์
ศูนย์ ลมทั้งทวนเลย
ศูนย์
ศูนย์
นอนให้เลยครับ
ศูนย์
อืม
อ่ะยก
ไม่มีคนรับไม่มีคนรับ
ยก ยกยกโอ้
เออ ยกขึ้นเพิ่นนะยกขึ้นแน่ อืม โอ้
เนี่ย
เมื่อยแห้งเลยประเทศนี้
ศูนย์ยังวะ
อีหยังเนาะมันหนึ่งนี่หนึ่ง
ศูนย์
หนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งเจ็ดแปด
แปด
แล้วก็ห้าศูนย์บ่
อืม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนให้เนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์
อีหยัง
เอา
เป็นไรล่ะ
เอา
นอกเลยประเทศนี้
อย่าบอกนะ
นอก
ยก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 
เอ้า
เอาเอาเอาเป็น เป็นเรื่องนี้นี่ แข็งปึ๊กเลย
โตแข็งเลยประเทศนี้
แข็งปึ๊กเลยนะ
โตแข็งแล้ว
คมลง
โตแข็งล่ะ
อาจารย์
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 เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นกันนี่
อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์
โอ้
เออเออ
โตแข็งเลย
อาจารย์
อ่อนแล้วบ่หนวดแล้วแน่หนวดแล้ว โตแข็งเบิด
อาจารย์
เย็นแล้วบ่
เกิดอะไรขึ้นครับ
เอาขาใส่เอาขาขึ้น
เอาเอา น้ำมนต์โฮดบ่มีน้ำมนต์บ่
อุ้ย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 
ให้น้ำมนต์แบบนี้
อุ้ย
อาจารย์
อุ้ย
อาจารย์
เป่าให้แล้วเนี่ย
เป่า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 เอาไปไหนนะเออตาจะรวนเนาะ
จรวด
อุ้ย เอาแล้วไม่ใช่เล่นๆแล้วนี่
อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์
ตามาจับมือขาเจ้า
จับขาแล้วหนวดเนี่ย
ห่วย
นอกไปเลยอาจารย์
ห่วย งานเข้าแล้ววะนี่
มีบ่บ่ได้เอายามองมาเลย
ดมดม
ตัวเย็นหมดเลยถูกปะ
เนี่ยเบิ่งกันหน่อยดิ
อาจารย์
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 ขึ้นขึ้นหลวงปู่หลวงปู่ ช่วยเหลือช่วยเหลือหลวงปู่
เรียนเนี่ยเออ
เออเอาหูซึกแล้วหูซึกแล้ว
โอ้ยรอด
หลวงปู่หลวงปู่
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
นี่หัก
หายใจแล้วหายใจยัง
คืนแล้วคืนแล้ว
คืนแล้ว
โดนคัก
มีลม
หายใจไหวไหมบ่คือเลยอาจารย์
ลมตึงเลย
ขอลาบ
เออ เฮ็ดไปเลย
อืม จะพาลูกเข้ามา
นอกเลย
นอกเลย
เออ
อ่ะเริ่มฟื้นแล้วฟื้นหรือยัง
หายใจหายใจหายใจแล้วฟื้นแล้วหายใจ
หายใจบ่
ขึ้นหรือเปล่า
หายใจ
นวด
ถึงแล้ว
สวงสวง
หายใจแล้ว
โอ้เมื่อกี้เย็นตัวเย็นเจี๊ยบเลย
เออเออ ฟื้นแล้วฟื้นแล้วอาจารย์
เอาเด้อครับเด้องานนี้ของแท้เลยครับเด้อ
อืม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 
ของจริงนะครับเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย
แล้วอาจารย์
คอคอ
เราเอาเพมา
ขอเออ
จุ่มน้ำมาเช็ดหนังเนาะ
หนึ่งกระปูองค์ดำแสนสิริจันทรา
บอกพี่นหันแพ้มีบอกผม
ปู่เข้าทรัพย์
เออฟื้นแล้วฟื้นแล้วเออเอออืมอืม้
โอ ย
อืม
โอ้อาจารย์ใจเย็นนะ
ใจหายแวบเลย
อืมใจหายวับแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอาจารย์
ฟื้นแล้วเนาะฟื้นแล้วเนาะ
อืมอืม อืม
อืม
โอ
อืมอืมอืม้อืม
อาจารย์เอ้ย บอกเฮียค่อยเข้าน่ะไปเอา
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดมันบ่
บอกน้องไป
ศูนย์ห้า
อืม
เจ็ดแปด
อย่างน้อยเนาะ
โอ้โหเนาะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออ
ฮะ จะโดนอะไรจาน
เนาะ
โดนถีบนอนเลย
นั่นก็ได้
เอาแรงคัก
อืม
มาเนี่ยเดี๋ยวงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แน่แน่
อืมแน่เลยเนาะโอ้ยไปเลยได้ค่าลมเดียวแหละมันนี่โอ้ยแน่เลยอาจารย์
ได้ท่าเกี่ยวแล้วปะนี่
อาจารย์
ยังเมื่อยอยู่ยังเมื่อยอยู่ฮะ
เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยวกัน
ยังเมื่อยอยู่
อืม
ให้อันนั้นก่อนให้มีแห้งก่อนเมื่อยอยู่
เออหายใจขึ้นมาแต่กี้แต่กี้
นวดนวดนวดให้ นวดให้แน่นวดให้แน่นวดขาให้เพิ่นแน่
หายใจ
พี่เย็นเจี๊ยบเลยบ่
อืม
โอ้เอา
นวดให้เพิ่นแน่
ตัวเย็นเลย
มันบ่มีลม
มันเป็นเอียดเลยนะมัน
น้ำ
อืม
จมูกเพิ่นนะ
เป็นเอียดเลยเออ
บัดนี้เพิ่นพอ
เป็นลมไปเลย
เออมันเป็นลม
มีลมเข้ามานั่น
เออ
เลยเลยหูเลยเออไปแกฟื้นละเออเออ
อืมลวงแล้ว ฟื้นได้แล้วอาจารย์เอ
มีลมหายใจแล้วฟื้นแล้ว
ฟื้นละฟื้นละ
้ย
อืมสบายแล้ว
เป็นเอียดเลยวะ คือคุณไปเลยเนาะไฟข่าวมันหน
นวดเลย
โอ้
โอ
ตัวแข็งหมดเล้ยเจ็บเอว
ตัวแข็งหมดเลย
แข็งเจ็บเอวนวดนวดนวด
อืม
นวดให้แน่
บ่ได้มียานวดเลยอ่ะอีนางกับบ่ได้มา
อันอะไรแน่ยาย
ถุงมีบ่
ลมทั้งยืนเลยครับ
เย็นแล้วเย็นเบียดเลย
ผมตึงเลย
กระเต้นเลยเนาะโอ้สุดยอดเลย
โอ้ยก็เย็นไปเบิดเนาะ
อืม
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 ยาดมก็บ่มีคุณพี่บ่ได้ยาดมมาถอด
บ่
ฮะ
เดี๋ยวยาดมเพิ่นน่ะ
อืมชี้ละชี้ละ
ขอคออาจารย์คอ
ชี้ละ
ขอเอาซี่มันซี่ใจอย่างนี้
ใส่ปูนะครับ
เอ
อืม
ออย่ามาอันนี้เถอะเออ
ขอเลขแล้ว
อืมขอเลขขอเบอร์
น้ำน้ำ
ลูกเห็นลานเหรอมาขอเลขขอเบอร์ กินน้ำบ่
กินน้ำอาจารย์กินน้ำ
กินน้ำ
เอออาจารย์อาจารย์ขอไว้โอ้อาจารย์นี่มาให้โชคให้ลาภ
อืม
เออ
ซึกโตแล้วบัดนี้
โอ้นั่นขาแข็ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาแข็ง
ขาแข็งขาแข็ง
ยกขาบ่ขึ้นยกขาบ่ขึ้น
ยกขาไม่ขึ้นแล้วงานเนี่ย
แข็งเลยอยู่
ยกขาบ่ขึ้น
โอ้แข็งเลยจังวะ
ขาแข็งเกเรแล้ว
ขาแข็งเลยครับ
ขาแข็งเลยเหรอ
โดนของครับจังๆ
แม่
อยู่อยู่ดากมาอีกอยู่ดากออกมาอยู่ดากออกมาอีก
เลย หงายท้องตึมเลย
ถอยหลังออกมาหน่อยนึง
โดมเบิ้ง
เอายกน้ำโอ
เอา
้
เอา
อาจารย์กู
เอาเอา
ว้าย
มาช่วยหน่อยช่างมาช่วยหน่อย ตัวแข็งหมดเลย
เนี่ยลุกไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ส้นลมทั้งยืนเลย
มีคนนั้นเข้าเข้าหนักนี่เลยไหนดูดิโอ้
นวดนวดนวดบ่ฟื้นได้ง่ายเลย
ตัวเย็นเบิด
โอ้ตัวเย็น เย็นหมดเลยได้นี่
ตัวเย็น
เลยบอกว่ากูห้อง
ขาขาเก่งเบิดเลย
ของจริงครับเด้อนี่ของจริงนะครับไม่ได้
เย็น
ทำคอนเทนต์เลยนะครับนี่ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยของจริงๆนะครับนี่
เหงื่อแตกปั๊บปั๊บปั๊บ
ของจริง
เหงื่อแตกเลย
อย่างอย่างตายคือเขาว่า
ฮะเป็นไร
ขาแข็งหมดเลยนะ
เอาน้ำอีกดิ
เอาน้ำ
น้ำบ่
นวดขาเพิ่นแน่นวดขานวดขา
บ่มียามีน้ำเปล่ายามาอันนี้แน่มียาน
วดขาแข็งหมดเลยนั่นนะ
ขาแข็งอยู่ด้วยนี่
งอบ่ได้นั่น
จะไม่เคยเข้า
โอ้ยปวด
อุ้ยยกไม่ขึ้นเลยครับอุ้มไม่
ที่พี่เล่าลุกขึ้นยังไงเนี่ย
น้ำลูกหลาน้ำน้ำลูกหลา
โอ้ หามกลับบ้าน เอาไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
เอาตัวเนาะ
โอ้ยแย่แล้ว
อย่ามองอย่ามองตานะ
เอานี่เอานี่ให้ขาปิดมา
ไปทางไหนไปทางไหน
อย่ามองด้วยให้เรา
เอามาแกล้งแกล้งเป็นงานเด้อ
อาจารย์นวด
หนึ่ง
แปด
แปด เจ็ด
อืม
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดเจ็ด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เออ
แค่นี้บอกอาจารย์
แค่นี้แหละเนาะ
หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์
ครับหนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์
โอ้ทับโต๊ะตกใจมาเลยเมื่อกี้ผมจับแข็งทื่อเลย
แปดเจ็ด ห้าศูนย์
ไม่ใครไม่ว่าเท้ามือเท้าเย็นหมดเลย
ครับ
เขายังจัง
เหลื่อมมากมาก
ห้าศูนย์
หนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์
อืมก็จะได้
เป็นรายการเป็นไงเป็นไง
ให้คุณป้า
ทิปเลยบ่
ถีบถีบเลย
ป้าป้าป้าครับ
พญานาค
ดูหน่อย
พญานาคถีบปึงเลย
จะนั่งนักรบเนาะ
พญานาคปู่นักรบองค์ดำแสนสิริ
นี่นะครับเอนี้นะครับ
ทานคราชนะครับ
หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์
โอ้คนเลื่อยเลื่อยมา คนเลื่อยมา เลื่อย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 มา
ไม่ได้แสดง
มาชนเพิ่น
ชนเพิ่นเลยนะ
โอ้
อืม
อืม
เลื่อยเลื่อยเลื่อยมาแล้วมาชนเพิ่น
เอาเหลื่อม มองไม่เห็นเลย
นี่วันนั้นมีคนมาจากสาวที่รินมามาเข้าวันนี้กลางคืน
เหลื่อม
สามทุ่ม แข็งทื่อกันเลย
ไปละ
โอ้ตายตายอาจารย์
เอาพื้น
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ปลอดภัย
โอ้ปลอดภัย
ยางใต้ออกเลยลุกขึ้นว่าประเทศ
ลุกขึ้นบนเนาะวันนี้เนาะเอาเอาอยู่
ไม่หูแหละคุณ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนท่านนั่ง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 เออนั่ง
ลองเดินดูสิลองเดินดูสิ
เดินเดินดิ
เอาเดินไปขอขมา
ไปขอเราจะไปขอขมา
ขอขมาเพิ่นก่อนไป อาจารย์
นี่เด้อค่ะ
เอานั่งก่อนเอานั่ง
อาจารย์ปอมบ่ไหวค่ะอาจารย์ปอมบ่ไหว
ไม่
โอ้ยเนาะ
ผมก็ไม่รู้นะผมมาไปจับมือเท้าเย็นเจี๊ยบก็ตกใจเลย
หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์เด้อค่ะงวดนี้เต็มเต็มเด้อค่ะ เขาแห้งโดนถีบค่ะอาจารย์ป้อมเมดแห้งเลยค่ะ
เป็นไง
ว่าอะไรนะพี่สุดว่าอะไร
อืม เลื่อยมามาเข่าเพิ่น
เออ
มาชนเพิ่น
มาชนเพิ่น
ลม
โอ้เลื่อยมา
พันเลยบอกพันตัวเลยบอก
เลื่อยมาพัน
โอ้ดัน หายท้องเลย
ชนปึ๊บไปเลยออกชนปึ๊บไปเลย